เอาละครับ ก็วันนี้จะมีคนดูขอผมว่า สอน teleport หน่อยได้ไหมครับผมก็คือกด Q นะครับผมนี่ก็คือโซรุนั่นแหละครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนให้กับคนที่ยังไม่รู้วิธีการได้มันมาแล้วกันนะครับผมไปแล้วก็มาดูกันเลย มาตรงนี้นะครับคนดูนะฮะให้มาตรงนี้ก่อน อ่าแล้วก็ ใส่ skill สาด skill ไปที่ไอหินตรงนี้ได้เลยนะ ไปแล้วก็สาด skill ไประเบิดอืมอ่าทำให้หินมันแตกนะอ่า แล้วแล้วคนดูก็เข้ามาในนี้เลยนะครับผม ให้กระโดดขึ้นไปนะปุ๊บอ่าปุ๊บปุ๊บตรงนี้นะโอเค คนดูก็จะมาเจอคนนี้แล้วนะครับผมพอคนดูมาเจอนะครับผมให้กดคลิกไปที่คนนี้นะครับผม ไปคลิกไปเลย โอเคให้หา book นะครับ ปึ๊บ จริงๆมันจะขึ้นไปอีกข้อความหนึ่งนะ quest ของมันก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับฟาร์มผลปีศาจผลอะไรก็ได้นะครับให้ถึงหนึ่งเลเวลหนึ่งร้อยนะ เลเวลตรงนี้นะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยถึงแล้วเสร็จปุ๊บก็ให้จัดการบอสมาโก้นะครับผมสามตัวก็คือไม่ต้องฆ่าฆ่าให้ตายก็ได้แต่ว่า ตีนะครับผมหาเซิร์ฟที่มีบอส spawn นะครับแล้วก็ตีให้ตาย ตีบอสมาโก้สามตัวนะฮะ แล้วก็ มาที่นี่ครับผม หัวข้อนะครับ คนดูต้องมีหัวข้ออย่างน้อยนะครับสิบนะครับสิบหัวข้อก็คือทำเนี่ยทำ quest ตามเนี่ยแหละ เป็น เป็นเหมือนฉายานะครับผมทำให้ได้สักสิบอัน พอพอทำได้สิบอันแล้วนะครับผมพอมีครบเงื่อนไขให้ท่านผู้ชม ไปหาหนังสือได้เลยนะครับผม อืม นะฮะก็ตามผมมาเลยนะ หนังสือจะอยู่ทางด้านหลังของโคลอสเซียมนะครับผม ก็ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นผลทรายนะ ผมมาฟาร์ม ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มให้ตันแล้วก็จะเอาไปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม เสียงมันดังไปไหมเนี่ย เสียงดังไปปะ ลดยังลดแล้วนี่ โอเคนะครับก็ตามมาเลยนะครับผมท่านผู้ชม นี่ก่อนอื่นถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ map ก็ให้มาหาตรงนี้ก่อนเลยนะโคลอสเซียมใหญ่ๆตรงนี้นะครับผม พอท่านผู้ชมเจอโคลอสเซียมแล้วก็ให้ วิ่งไปข้างหลังโคลอสเซียมได้เลยนะครับ ตามผมมาเลยก็ได้นะ ปึ๊บนี่มันจะอยู่ทางนี้นะครับผมนี่ตรงรูปปั้นเดินมา อ่าเดินมาตรงรูปปั้นโดฟลามิงโก้นะฮะแล้วก็นี่ มาทางซ้ายนะ โอเคหนังสือจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ อ่าเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงื่อนไขครบแล้วก็สามารถกดคลิกเลยแต่มันแต่ข้อความมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ซึ่งผมได้มาแล้วผมก็เลยมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะ โอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับการสอน ทำโซรุนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับหรือหรือพงหรือคนที่เพิ่งเคยมาเล่นแบบนี้นะ โอเคไว้เจอกัน ในการรีวิวผลหรืออะไรก็ตามแต่ใน map นี้แล้วก็เจอกันใหม่นะครับผม